สวัสดีนะครับ วันนี้จะพามารับชมเหรียญหลวงปู่หนูวัดทุ่งแหลมอายุ 84 ปี ปี 23 นะครับ เป็นอีกหนึ่งเหรียญดีนะครับที่น่าเก็บนะครับ ปี 23 ก็ถือว่าเป็นปีที่มีความลึกระดับหนึ่งนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับอายุ 84 ปี ส่วนใหญ่ที่พบเจอกันก็จะ มีการตอกโค้ดนะครับ บริเวณนี้นะครับ แล้วก็จะมีเลข 23 นะครับ แต่สำหรับเหรียญนี้ที่มาให้รับชมกันนะครับ ก็จะเป็นเหรียญที่ค่อนข้างหายากนะครับ เป็นเหรียญที่ไม่ตอกโค้ดนะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว มีบางคนนะครับที่เขาจะไม่เล่นเหรียญไม่ตอกโค้ดนะครับ เขาจะตีเป็นเก๊กัน แต่ ผมได้สอบถามนะครับจากคนในกลุ่มนะครับ แล้วคนที่เล่นสะสมเหรียญหลวงปู่หนูนะครับ มานานนะครับ เขาบอกเหรียญแท้นะครับที่ไม่ตอกโค้ดก็มีนะครับ แต่ก็จะพบเจอน้อย ก็เลยบางทีอาจ จะถูกดันออกมาไม่สากลนะครับ แต่วันนี้ อาจจะนำเหรียญ โดยรวมนะครับ ผมดูโดยรวมธรรมชาติแล้วเป็นเหรียญแท้นะครับ แต่ไม่ได้ตอกโค้ดมาให้เพื่อนๆพี่ๆดูนะครับ ก่อนจะไปรับชมเหรียญนี้นะครับ ก็ต้องฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ฝากช่วยกดติดตามด้วยนะครับ เราจะมีข้อมูลดีๆแบบนี้มานำเสนอกันเรื่อยๆนะครับ เหรียญนี้นะครับก็จะเป็นเหรียญอายุ 84 ปีนะครับ แต่เป็นเหรียญที่ไม่ได้ตอกโค้ดนะครับ เรามาดูภาพรวมกันก่อนเลยนะครับ ลักษณะด้านหน้านะครับ ก็จะเขียนนะครับ อาจารย์หนูนะครับ อายุ 84 ปีนะครับ ด้านหลังนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับจะเป็นสภาพใช้นะครับ เนื่องจากเป็นเหรียญที่ผมได้มาจากคนในพื้นที่นะครับ ก็เลยค่อนข้างมั่นใจนะครับ ว่าเป็นเหรียญแท้ แล้วส่วนใหญ่คนในพื้นที่ที่เขาศรัทธานะครับ เขาใช้กันเขาก็จะไม่เลี่ยมนะครับ และสภาพด้านหลังก็จะสึกอย่างนี้ ผมพบเจอสภาพนี้นะครับ มาหลายเหรียญ เราก็เก็บไว้ใช้พุทธคุณนะครับ เพราะว่าสภาพสึก ก็จะค่อนข้างปล่อยต่อยากนะครับ แต่โดยรวมธรรมชาติของเหรียญแล้ว เราดูว่าเป็นเหรียญแท้นะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็สังเกตนะครับ ผิวเหรียญนะครับ มีลักษณะเรียบตึงนะครับ เหรียญนะครับไม่บวมนะครับ ตัวหนังสือนะครับมีความคมชัดไม่เบลอนะครับ ก็คือธรรมชาติของการดูเหรียญแท้นะครับ ผิวเหรียญเรียบตึงนะครับ ไม่บวมไม่เบลอนะครับ มีความคมชัดนะครับ มาดูที่ หูเหรียญกันก่อนเลยครับ เป็นลักษณะโดนัทนะครับ กลมนูนนะครับ เป็นธรรมชาติเลย กระหนกนะครับ มีความคมชัดนะครับ ไม่เบลอนะครับ ขอบเหรียญนะครับ ตั้งคมนะครับ เป็นสัน นะครับ ตัวหนังสือคมชัดเป็นแท่งนะครับพลิกดูตะแคงดู ตัวหนังสือไม่เบลอไม่รวมติดกันเป็นเนื้อเดียวนะครับ จุดพิจารณานะครับ เหรียญมีความคมชัดนะครับ สำหรับเหรียญที่ไม่ตอกโค้ดนะครับ ที่ผมพบเจอนะครับ ที่ธรรมชาติเหรียญดูแล้วแท้นะครับ ผมพบเจอส่วนใหญ่นะครับตำหนิของเหรียญที่ไม่ตอกโค้ด อาจจะด้วยความบังเอิญนะครับ ก็จะมีจุดนี้นะครับที่คล้ายๆกันนั่นก็คือมีเนื้อเกินบริเวณใต้หูเหรียญนะครับ จุดสังเกตนะครับ จะมีเนื้อเกินนะครับ เป็นเนื้อนูนออกมาบริเวณนี้นะครับ ที่ผมพบเจอนะครับในเหรียญที่ไม่ได้ตอกโค้ดนะครับ ก็จะเจอลักษณะนี้นะครับ เป็นเนื้อนูนออกมาตรงนี้จะสังเกตนะครับ ตรงบริเวณชนขอบด้านบนนะครับของหูเหรียญ เนี่ยจะมีลักษณะนี้นะครับ แบบนี้ ในเหรียญที่ไม่ตอกโค้ดที่ผมพบเจอผ่านมานะครับ แล้วก็ดูจากในกลุ่มนะครับ จุดต่อมานะครับ สระอูนะครับ ตรงคำว่าอาจารย์หนูนะครับ จะค่อนข้างถูกกลืนไปนะครับ ชนขอบเหรียญเลยนะครับ จะติดลักษณะติดน้อยๆนะครับ ตัวสระอูนะครับ จะค่อนข้างหายไปนะครับ ในเหรียญที่ตอกโค้ดส่วนใหญ่ผมจะเจอสระอู ก็ค่อนข้างติดชัดเต็มตัวนะครับ อันนี้จะหายไปเหลือประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ชนขอบเหรียญเลยตัวสระอูนะครับ จุดต่อมานะครับ ให้สังเกตบริเวณออ่างนะครับ ตรงนี้นะครับ จะมีลักษณะ เป็นเส้นเกิน ออกมาชนขอบเหรียญนิดๆนะครับ เนี่ยนะครับ มันเป็นตำหนิที่ผมพบเจอในเหรียญอายุ 84 ปีนะครับ ที่ไม่ต่อโค้ดนะครับ ตำหนิ ประมาณนี้นะครับที่เจอ ด้วยความบังเอิญหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แต่ส่วนใหญ่ที่เจอเหรียญที่ไม่ต่อโค้ดจะมีลักษณะประมาณนี้นะครับ มาดูที่เส้นผมนะครับ มีความคมชัดนะครับ ถึงแม้สภาพจะสึกนะครับ สภาพใช้นะครับ ลูกตานะครับ เม็ดตาคมคมกลมๆเลยนะครับ ส่วนใหญ่ที่พบเจอในเหรียญเก๊นะครับ เม็ดตาจะ ตื้นเบอร์นะครับ แล้วก็ไม่เป็นลักษณะ คมนะครับ ขอบ จะไม่คมนะครับ ใบหน้านะครับ ติดคมชัดนะครับ ลวดลายจีวรนะครับ ลึกเป็นมิติลงไปนะครับ เป็นเบสิกพื้นฐานนะครับ ในการดูเหรียญแท้นะครับพลิกด้านหลังนะครับ รูเจาะนะครับ มีลักษณะปิ้นนะครับ ปิ้นเป็นธรรมชาตินะครับ ขอบเหรียญนะครับ ถ้าสังเกตขอบเหรียญจะมีครีบเนื้อเกินนะครับ เป็นธรรมชาติเหรียญปั๊มนะครับ ยังพอสังเกตได้อยู่นะครับ เพื่อพิจารณาในเหรียญแท้นะครับ ถึงแม้จะใช้จนสึกมากนะครับ ส่วนมากบริเวณคอเหรียญบริเวณนี้นะครับ จะยังพอเหลือให้เราสังเกตได้นะครับ นะครับ จะยังมีครีบเนื้อเกินอยู่บ้างนะครับ รูเจาะนะครับ ธรรมชาติของเหรียญนะครับ ถึงแม้เหรียญจะสึกนะครับ ความคมชัดของเส้นขอบนะครับ ในการพิมพ์ก็ยังจะลึกอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นลวดลายบริเวณธงหรือเส้น พวกนี้นะครับจะยังมีความลึกอยู่นะครับ ถ้าเป็นเหรียญเก๊นะครับ ก็จะค่อนข้างบวมแล้วก็ตื้นเบอร์ ตัวหนังสือสันของตัวหนังสือนะครับ ก็ยังมีความคมชัดอยู่ ความคมนะครับล่องด้านในนะครับ ผิวเหรียญสังเกตดีๆยังเห็นเส้นขนแมวเส้นเสี้ยนบ้างนะครับ บางๆนะครับ บางคนจะบอกว่าเส้นบริเวณนี้จะเป็นบล็อกนวะนะครับ แต่เราอาจจะเห็นลางๆนะครับ ก็ไม่ได้เห็นชัดเจนนะครับ โดยรวมนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ พิจารณาขอบตัดตัวตัดนะครับ ลักษณะการตัดนะครับ ความคมของขอบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตรงบริเวณหูเหรียญนะครับ โดยรวมแล้วเหรียญนี้เป็นเหรียญที่แท้นะครับ แต่ไม่ได้ตอกโค้ดนะครับ ถ้ามีโค้ดจะพิจารณาเส้นเสี้ยนภายในโค้ดได้อีกนะครับ บางทีเพื่อนๆพบเจอนะครับ เหรียญที่ไม่ได้ตอกโค้ดนะครับ ก็ลองพิจารณาดูดีๆนะครับ อาจจะเป็นเหรียญแท้นะครับที่น่าใช้นะครับ ผ่านพิธีนะครับท้าทานท่านนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ ก็เป็นเหรียญอายุ 84 ปีนะครับ ที่ไม่ได้ตอกโค้ดนะครับสำหรับเหรียญที่ไม่ได้ตอกโค้ดนี่ก็ต้องถือว่าเป็นเหรียญที่หายากนะครับ โดยรวมประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ